อีกวันหนึ่ง ซึ่งเราเอง นะก็จะมีความรู้สึกว่าวันนี้อากาศเย็นสบายดี ครับ เจ้าหางเหลืองส้มของเรา ก็คงรู้สึกเช่นเดียวกัน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่เขาได้ทำหน้าที่ พ่อปลาที่ดี ในสาย ปลากัดไทย สวยงาม เขาได้ดูแลและเฝ้าไข่ของเขา อย่างทนุถนอม เช่นเดียวกับเช้าเมื่อวานและวันก่อน เราลองมาดูวอร์ดดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง เห็นหรือยังครับ นี่ก็คือวอร์ด ของเขา ตอนนี้ วอร์ดก็อาจจะมี น้ำเชื้อของตัวผู้และตัวเมีย ซึ่งผสมกัน อยู่ในวอร์ดนะครับ เราคงรู้สึกตื่นเต้นไปกับเขาด้วยว่า เมื่อไหร่หนอ ใครจะเป็นตัว อันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ลองไปดูเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงอีกคู่หนึ่งดีไหมครับ อ้าวจ๊ะเอ๋ เขาก็มาคอยต้อนรับเราแต่เช้าเลย พระเอกของเรานี่เอง ลองไปดูวอร์ดของเขาดูนะครับว่าคู่นี้ วอร์ดเขาเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับ วอร์ด และไข่ปลา ที่ผสมกันอยู่ ก็ยังไม่เป็นตัวนะครับ ต้องใจเย็นๆ รออีกสักแป๊บหนึ่ง ให้เขาได้ทำหน้าที่ พ่อปลาที่แสนดี ใจเย็นๆนะครับ ค่อยติดตามผมไป อีกสักวันสองวันก็คงจะรู้เรื่องแล้วครับ เขาก็ซิบมาที่ข้างหูของผมครับ เขาว่าอย่างนั้น แล้วเรา ค่อยติดตามมันต่อไปดีไหมครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่าน ที่เป็นห่วงเป็นใยและคอยเฝ้าติดตามเพื่อนบ้านทั้งสองครอบครัวนี้ อย่างมีความสุขนะครับ